ครับสวัสดีครับ ตะวันพาเลาะครับผมและนี่ตะวันพาเลาะอยู่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ในเวลา2 ทุ่มครับผม 20:30 น.เศษๆครับผม 20:32 น.ครับผม เป็นค่ำคืนของวันจันทร์ที่20 มิถุนายนครับผม ครับ ตะวันพาเลาะได้บังเอิญผ่านมาแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิในเวลา 20 นาฬิกาครับผมมา ผ่านมา แถวนี้ก็เลย เห็น สีสันบรรยากาศกลางค่ำกลางคืนอยากนำมาฝาก ท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับผม บรรยากาศยามกลางคืน จั่งซี้ อากาศร่มรื่นดีครับผมการจราจรก็ยังวุ่นวาย คือเก่าพุ่นล่ะครับ สิเบาบางลงก็ประมาณ 23 นาฬิกาหรือว่า 5 ทุ่มกว่าๆเป็นต้นไป ครับผมการจราจรจังจะเบาบางลงรถลาจังสิ บางตาลงจักหน่อยครับ สะดึกสงัดอีหลีก็คือเวลาช่วงเที่ยงคืนไป ช่วงนั้นล่ะ การจราจรเงียบสงัดอีหลีครับผม ตามที่ ผมเคยผ่าน มาในเวลาช่วง เที่ยงคืนตีหนึ่ง เงียบค่อนข้างสิเงียบแน่ครับการจราจรรถลาแต่ขณะนี้กำลังเดินทางกลับบ้านกลับซองกลับจากทำงาน ยัง วุ่นวายไส้สะในจักหน่อยครับผม นี่ครับ เป็นบรรยากาศบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิช่วง 2 ทุ่มครึ่งก็ยังบ่ทันได้ค่ำทันได้ดึกปานใด ครับ ยัง เต็มไปด้วย ยวดยานต่างๆสัญจร วุ่นวายอยู่คือเก่าล่ะครับผม ประชาชนก็กำลังเดินทางกลับบ้านต่อรถบริเวณจุด ต่อ รถสายต่างๆก็ศูนย์รวมอยู่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยนี่แหละครับส่วนใหญ่ ครับ แต่ผู้ที่ต่อรถตู้ก็มาแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ถ้าผู้ที่ต่อรถไฟฟ้าก็มาบริเวณจุดต่อสถานี อนุสาวรีย์ชัยครับผมจุดต่อเชื่อม โยงออกไปได้หลายๆสายครับผมนอกเมืองในเมือง ครับผม ผ่านมาเลยอดที่จะคิด นำบรรยากาศนำมาฝากท่านผู้ชม ชมกันบ่ได้ครับผม ครับก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับบรรยากาศช่วงกลางคืน ของ ทุกคืนก็เป็นจั่งซี้บ่เปลี่ยนแปลงครับผมความแตกต่างเปลี่ยนแปลงก็คือจากต่างเก่าต่างหลังก็คือตรงว่า บรรยากาศปัจจุบันนี่มันจะมี เส้นทางรถรางไฟฟ้าครับวิ่ง อยู่มุมสูงครับผมห่างจากพื้นดินไปประมาณ10 เมตรครับ คาดเดาว่าประมาณนั้นแหละครับประมาณ10 เมตร รถไฟฟ้า รางคู่ครับผม แล้วก็ ความวุ่นวายก็ยังคงปกติบ่เปลี่ยนแปลงครับผม กี่ปีกี่ปีก็ยังคงเหมือนเดิมคือเก่าคือความวุ่นวายของรถลา มีแต่หลายเพิ่มทวีคูณขึ้นนะครับ การจราจรคือเพราะสมัยแต่ก่อนครับผมสมัยแต่ก่อน30 กว่าปีขึ้นหลังสะพานลอยทั้ง4ด้านนี่บ่มีครับผม จะข้าม ถนนแต่ละเที่ยละที่นี่ก็ต้อง มีม้าลายครับนี่ตรงมุมเบื้องล่างที่รถ ตีโค้งออกมาเนี่ย มีสะพานลอย สะพานลอยยังบ่มีจะมีเพียงม้าลายนี่อยู่เบื้องล่างนะครับ แต่ว่าพอ จะข้ามถนนแต่ละเที่ยนี่ ประชาชนต้องไปรออยู่ทางลงม้าลาย ครับ เสี่ยงแน่พอสมควรอันตรายครับผม แต่ว่าก็บ่ค่อยมีเหตุร้ายหยังรุนแรงเกิดขึ้นหรอกครับผมเพราะว่า ก็รู้ดีอยู่แล้วว่ามีม้าลายต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับผม ครับ หลังจากนั้น ต่อมาหลายปีที่ผมเคย อธิบายไว้ว่า ในคลิปก่อนๆว่า มีการสร้างสะพานลอยก็สะดวกสบายขึ้นครับยังมีคู่บางคนบางรายก็ประมาทก็ยังคงแล่นข้ามถนนนี่จุดข้างล่างนั่นแหละครับผมยังคงมีอยู่ เสี่ยงครับอันตรายมากๆเลยครับผม ผมอดที่จะนำคลิป บรรยากาศกลางค่ำกลางคืน บริเวณวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแห่งนี้ อดบ่ได้ก็เพราะว่าผ่านมากลางคืนโดยบังเอิญ ก็เลยอยากนำบรรยากาศ ภาพ วิวมุมสูงสูงขึ้นมาแค่ 4-5 เมตรนี่แหละครับผม บ่ได้สูงมากมาย ครับ นำมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกัน เคยทำแต่คลิปกลางเว็น บรรยากาศ กลางเว็น ว่าเป็นจั่งใด มีแต่แสงแดด เหลี่ยมหูเหลี่ยมตากลางค่ำคืนเย็นตาดีครับผม บรรยากาศรถไฟฟ้าก็มองเห็น กลางค่ำกลางคืนจังซี่ก็สวนทางกัน พูดแล้วครับจะสิ้นสุดการบริการรถไฟฟ้าก็ประมาณ5 ทุ่มกว่าๆ5 ทุ่มครึ่งเที่ยวสุดท้ายครับ5 ทุ่มครึ่งเที่ยวสุดท้าย ครับจะมีสวนทางกันอยู่จั่งซี้แหละครับผม จนถึงเวลา5 ทุ่มกว่าๆครับ นี่ บ่ถึงผมว่าถึง5 นาทีครับก็จะมาสวนกันอยู่จั่งซี้ตลอดครับ นี่ครับผม บ่มีอื่นบ่ไกลครับผมบ่มีหยังมากมายเพียงแค่แต่ว่าตะวันอยากนำบรรยากาศ เทียบกันว่า บรรยากาศกลางเว็นกับกลางคืนแต่ความแตกต่างกันจั่งใด บรรยากาศกลางคืนนี่ก็เย็นตาดีครับผม สบายหูสบายตาครับ รถลาก็ ยังคงเหมือนเดิมเพราะว่าอากาศยังบรรยากาศยังบ่ทันได้ดึกดื่นปานใด ครับผมแต่ว่าสำหรับกลางเว็นนี่แดดร้อนอบอ้าวครับ แดดร้อนอบอ้าวก็ยังรถการจราจรก็หนาแน่น ประชาชนก็เบาบางลงเพราะว่าทยอย บริการรถขึ้นรถเมล์กลับบ้านกลับซอง จุดนี้เป็นจุดต่อรถครับเนี่ยด้านหน้าราชวิถีเกาะกลางราชวิถี ออกสู่ปริมณฑล ออกสู่ เส้นทางไปได้หลายทางครับข้ามสะพานกรุงธนไป เลี้ยวซ้ายบางอ้อบางพลัดเลี้ยวขวาบาง เลี้ยวขวาบางพลัด บางอ้อพระราม7ออกนนทบุรี ส่วนมุมซ้ายก็จะออกพหลโยธินออกบางเขน ออกเกษตร พู้นล่ะครับออกสู่รังสิต ครับออกสู่รังสิตได้ออกสู่ดอนเมืองครับถ้าตรงไปก็ เป็น ดินแดงครับผม เข้าสู่อโศกอสมท รามคำแหง พระโขนงครับผม ถ้ามุมขวาเบื้องนี้ก็เป็น พญาไทเข้าสู่ใจกลางเมืองหลวงครับ ข้ามไปฝั่งธนได้คือเก่าครับผมไป แยกมาบุญครองสามย่านเลี้ยวขวา หัวลำโพงถ้าเลี้ยวซ้ายก็พุ่นล่ะครับสาทรใต้สาทรเหนือข้ามสะพานตากสินออกสู่วงเวียนใหญ่เลี้ยวขวาก็เข้าสู่เยาวราช แถววรจักร ข้ามสะพานพุทธสะพานกรุง พระนั่งเกล้า สี่แยกบ้านแขกวงเวียนใหญ่อีกเช่นเดียวกันครับผม บรรจบ พบกันอยู่ที่เดิมเหมือนเดิมเป็นวงเวียนวัฏจักรวงเวียนอยู่พอปานนี้แหละครับผม ครับ กรุงเทพ ถ้ารู้จักเส้นทางไปก็บ่ไกลครับกรุงเทพผมว่าบ่กว้างไกลบ่ไกลเลยครับผมบ่ไกล หลับตาลงเห็นหม้องหั้นหม้องนี้ สรุปแล้วว่าคือบ่ไกลแต่ว่าไอ้ที่ไกลนั่นคือรถลามันติดครับผม มันก็เลยมองเป็นคือไกลๆกัน พื้นที่กว้างขวางไกล พอสมควรครับเพราะว่ามันรถลามันหลาย ครับ สำหรับตะวันพาเลาะนี่ก็ นานๆก็ได้ผ่านมา บรรยากาศกลางคืนบริเวณอนุสาวรีย์ชัย เทื่อหนึ่งครับก็เลย อยาก นำภาพบรรยากาศ ในยามกลางคืน สวยงามครับ วงเวียนอนุสาวรีย์ยามกลางคืนเนี่ย นำมาฝากท่านผู้ชมเป็นภาพที่สวยงาม ผู้มักก็ว่าสวยงามผู้ บ่มักก็ว่า <laughs> บ่สวยงามแต่ว่าผมมันเป็นภาพเย็นตาสบายตาดีพอสมควรครับผม บ่ว่าบ่สวยงามหรอกครับ แตกต่างครับบรรยากาศ ต่างจังหวัดตรงที่ว่ามันมีวิวทิวทัศน์นี่เบิ่งให้ชมมุมสูง หลายด้านธรรมดาแล้วครับเมืองหลวงกับการพัฒนา ล้ำหน้าไปเรื่อยๆครับผม ครับการพัฒนา บ่สิ้นสุด ถึงยุคนี้ก็มีรถไฟฟ้าถึงยุค หน้าถัดๆไปอีกมันก็ต้องพัฒนาไปกว่านี้บ่ฮู้ว่าสิมีหยังมาอีกล่ะครับผม คาดว่ามันจะต้องพัฒนาไป มากมายกว่านี้อีกพอสมควรครับผมยุคนี้ก็มีจั่งซี้มีรถไฟฟ้าให้เห็น ครับตึกรามบ้านช่องที่แน่ๆแล้ว อาคารสูงล่ะ ตอนนี้หลายพอสมควร ครับผม เท่าเทียมกับต่างชาติต่างประเทศเขาเมืองนอกเมืองนา ครับผม นี่คือผมนำบรรยากาศมุมสูงนำมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันครับ บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ รถลาสิเงียบลงอีหลีก็คือประมาณ5 ทุ่ม5 ทุ่มหลังจาก5 ทุ่มเป็นต้นไปครับ 23 นาฬิกาถึง เที่ยงคืนตีหนึ่งพุ่นละเงียบสงัด รถ จะห่างๆอันนี้ถือว่ารถต่างคนต่างมุ่งหน้ากลับบ้านกลับซองกันครับรถลาก็ยังคงหลายอยู่ครับผม ครับ ถ้าเส้นทางใดบ่มีรถเมล์บริการกะกลางคืนก็ ใช้บริการแท็กซี่3 ล้อต่อไปล่ะครับผม ถ้าหลังจาก4 ทุ่มกว่าดีครับเนี่ยที่ผมบอกนี่ว่าใช้บริการแท็กซี่3 ล้อก็หลังจาก4 ทุ่ม ครึ่งเป็นต้นไป พุ่นละครับอันนี้รถเมล์เริ่ม เที่ยวสุดท้ายแล้วเริ่ม จะห่างไปแล้วก็เลย ใช้บริการรถสาธารณะแล้วบัดนี้ ครับผม ครับตะวันพาเลาะก็บ่มีหยังมากมายครับผม แค่เพียงว่าอยากนำบรรยากาศกลางค่ำกลางคืน บริเวณวงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินำมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกัน ครับผม เป็นบรรยากาศที่ สวยงาม ครับ หมุนไปเรื่อยๆครับผม ครับนำภาพมุมสูง ของ ด้านหลัง ครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น นี่ครับ ตึกขาวๆนี่ที่ผมว่าสมัย30ปีขึ้นหลังเป็นเทค นี่ครับมุมนี่ เทค แต่ว่าถูกยกไปแล้วหมดสมัยเทคแล้วครับผม ตึกสูงๆซ้ายมือคือตึกผู้ป่วยนอก อาคารทศมินทราธิราชขวามือสูงๆก็คือโรงพยาบาลพระมงกุฎครับผม นี่ครับ นี่ครับถนนราชวิถีจุดเริ่มต้น จากสามเหลี่ยมดินแดงก็จะผ่านมาวงเวียนอนุสาวรีย์ชัย ครับผม ไปสิ้นสุดอยู่ บางอ้อบางพลัดแยกบางพลัดพุ่นละครับถนนราชวิถี ครับ มุ่งหน้าออกตลิ่งชันออกสายไต่ไม้สายไต่เก้า ถ้าเลี้ยวซ้ายกัน พาต้าปิ่นเกล้าเข้าสู่ จรัญสนิทวงศ์เข้าสู่ท่าพระครับผมนี่คือตึกมุมสูงของ อาคารทศมินทราธิราชตึกผู้ป่วยนอกของโรงพยาบาลราชวิถีครับ นี่แหละ ยังจะมีสร้างตึกมาอีกครับนี่ตรงเครน มีเครนอยู่คู่หนึ่งนี่ครับเนี่ย อีก 2-3 ปีอ่ะจะมีตึกสูงมาบดบังกันอีกครับเนี่ย บดบังกันกับตึกผู้ป่วยนอกทศมินเนี่ย ครับ ความเจริญของ อาคารสูงต่างๆสถานพยาบาล เริ่มมีการสร้างตึกสูงมาแต่ โดนแต่นานแล้วครับแต่ก่อนบ่ค่อยมีครับผม ครับ นี่ครับ ภาพมุมสูง ครับขณะนี้ก็เวลาประมาณ 2 ทุ่ม 20 นาฬิกา 46 นาทีครับ ใกล้จะ3 ทุ่มเข้ามาเต็มที่แล้วครับผม เพราะว่า เดี๋ยวนี้เป็นช่วงประชาชนกำลังมาหา ลงต่อรถ โดยสารกลับบ้านอยู่แถวบริเวณนี้ เป็นจุดต่อสำคัญของ ประชาชนครับคืออนุสาวรีย์วงเวียนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ต่อออกสี่มุมเมือง คำว่าสี่มุมเมืองคือสี่ทิศสี่ด้านของกรุงเทพครับ นี่คือจุดศูนย์กลางไง ที่ประชาชนต้องมาต่อรถแถวนี้ครับผม ต่อรถไฟฟ้าก็มาต่อนี่หรือว่าต่อตามสถานีรายทางต่างๆ เป็นระยะระยะเป็นช่วงไปครับ ต่อรถเมล์ก็คิดว่า รถตู้ก็จุดนี้รถเมล์ก็จุดนี้ครับ มีบริการ บ่สิ้นสุด จะสิ้นสุดก็ตอนพุ่นละครับประมาณ5 ทุ่มกว่าเที่ยงคืนเป็นต้นไปเริ่มใช้บริการแท็กซี่3 ล้อ ครับผม รถเมล์ก็เป็นบางสายที่วิ่งตลอดคืนบริการตลอดคืนครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ตะวันพาเลาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อแล้วก็กราบขอบคุณอย่างสูงสำหรับผู้คอยติดตาม ช่องตะวันพาเลาะครับเบิ่งคลิปเล็กๆน้อยๆครับผม ครับตะวันพาเลาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตาม ให้ในด้วยครับเด้อฝากติดตามฝากกดติดตามให้ช่องตะวันพาเลาะ แล้วก็ตะวันพาเลาะก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงครับผม ครับผมก็จะได้นำภาพบรรยากาศ ทุกพื้นที่ใดที่ตะวันผ่านไป เห็นสวยๆงามๆในเวลากลางเว้นกระซางกลางคืนกระซางก็จะเก็บนำมาฝากท่านผู้ชมได้ชมกันครับอย่างชั้นที่เห็นนี่แหละครับผม ตึกใบยกครับที่มียอดไฟยอดตึกกระพริบหมุน นั่นแหละคือใบยก2ครับผมในเวลาค่ำคืน ครับผมซูมภาพเบิ่งนะครับเด้อ ครับ แตะเข้าไปเราก็เห็นกลายเป็นภาพซูมเข้ามาเบิ่งสวยงามได้ทีเดียวครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ตะวันพาเลาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับผู้ที่ คอยติดตามช่องตะวันพาเลาะ อยู่เรื่อยๆครับผม สำหรับคลิปนี้ ตะวันพาเลาะขออำลาพาจากพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ครับตะวันพาเลาะกราบสวัสดีครับ